สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
ก็ได้
เออ เอามาตัวนี้
ทำงานอยู่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีมาแล้ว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 ค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด่วนด่วนจ้ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ขอหัวใจขอหน้าว้าวนะจ๊ะขอหัวใจขอหน้าว้าวรัวๆขอหัวใจขอหน้าว้าวรัวๆจ้า3แชร์ลงกลุ่มและ3แชร์ ฮะ ปิดดี ไม่ดัง3แชร์ลงกลุ่ม3แชร์ลงหน้าเฟซนะคะ3แชร์ลงกลุ่มและ3แชร์ลงหน้าเฟซใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ขอหัวใจขอหน้าว้าวค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ใครแชร์แล้วกดเลข9ดันเลข9มาให้ชมหน่อยใครแชร์แล้วกดเลข9ดันเลข9ขึ้นมาให้ชมหน่อยค่ะใครที่แชร์แล้วกดเลข9ดันเลข9ขึ้นมาให้ชมหน่อยได้ไหมคะทุกคนจ๋าขอวันนี้ขอนะงวดนี้ขอนะขอได้ไหมขอได้บอพี่น้องขอได้บองวดนี้ขอได้บอถ้ามันเป็นตามสูตรขอให้เป็นตัวนี้เด้อถ้ามันเป็นตามสูตรขอให้เป็นตัวนี้ตัวนี้นะคะถ้ามันเป็นตามสูตรขอให้เป็นตัวนี้นะคะใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ขอคนละ3แชร์ค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ขอหัวใจขอหน้าว้าวรัวๆใครแชร์แล้วกด9ดัน9มาใครแชร์แล้วกดเลข9ดันเลข9มาค่ะขอคนละ3แชร์เท่านั้น ใครแชร์แล้วกดเลข9ดันเลข9มาขอคนละ3แชร์เท่านั้นพี่น้องเห็นตัวเลขนี้บ่ ใครเห็นตัวเลขนี้ฟังดีๆใครยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ให้ชมหน่อยใครยังไม่กดแชร์ฝากกดแชร์ให้ชมหน่อยนะคะตัวนี้เด้อ ถ้ามันไม่มานะคะถ้ามันไม่มาอยากจะบอกว่าขอโทษแต่ถ้ามาขอให้มาตัวนี้แต่ถ้ามาขอให้มาตัวนี้ภาพชัดดีเสียงชัดดีบอกขออนุญาตเช็คการมองเห็นใครเห็นหนูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ใครเห็นหนูแล้วขอ3แชร์ใครเห็นชมแล้วขอ3แชร์ตอนนี้ภาพชัดเสียงชัดดีไหมคะตอนนี้ภาพชัดเสียงชัดดีไหมคะใครเข้ามาแล้ว1กดไลค์2กดแชร์นะคะ3สติกเกอร์ตรงลิงก์ที่หนูปักหมุดให้หน่อยใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ1กดไลค์2ทุกคนต้องกดแชร์3สติกเกอร์ตรงลิงก์ที่หนูปักหมุดให้หน่อยนะคะขอคนละ1ดวงขอสติกเกอร์คนละ1ดวงถ้าตัวนี้นะคะใครเข้ามาแล้วกด9ดัน9มาใครเข้ามาแล้วกดเลข9ดันเลข9ขึ้นมาชมหน่อยใครเข้ามาแล้วกดเลข9ดันเลข9ขึ้นมาชมหน่อยค่ะใครเข้ามาแล้วกดเลข9ดันเลข9ขอคนละ3แชร์งวดประจำวันที่ 16/8/64 อ่ะพี่น้องคะภาพชัดดีเสียงชัดดีบอภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่าขอคนละ3แชร์ตัวแรกปล่อยมาตัวนี้ค่ะตัวแรกขออนุญาตปล่อยที่ตัวนี้ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอ40ดวงหนูขอสติกเกอร์40ดวงกดที่ลิงก์จิ้มที่ลิงก์ขอสติกเกอร์มานะคะใครเข้ามาแล้วยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ใครยังไม่กดแชร์ฝากกดแชร์ใครยังไม่เพิ่มเพื่อนฝากเพิ่มเพื่อนนะคะตอนนี้ใครพร้อมแล้วภาพชัดดีเสียงชัดดีบอภาพชัดดีเสียงชัดดีไหมคะตัวนี้เป็นเลขอะไรใครเห็นเลขอะไรช่วยดันตัวเลขขึ้นมาชมหน่อยใครเห็นเลขอะไรช่วยดันตัวเลขขึ้นมาชมหน่อยค่ะภาพชัดเสียงชัดกดเก่าดันเก่ามาภาพชัดเสียงชัดกดเลข9ดันเลข9มารัวๆจ้าภาพชัดเสียงชัดกด9ดัน9มารัวๆตัวเลขนี้เป็นเลขอะไรคะ ตัวเลขนี้เป็นเลขอะไรคะพี่จ๋า ตัวเลขนี้เป็นเลขอะไรคะ ตัวเลขตัวนี้เป็นเลขอะไร ตัวเลขตัวนี้เป็นตัวเลขอะไร ตัวเลขตัวนี้เป็นตัวเลขอะไรภาพชัดดีเสียงชัดดีบอตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ตัวเลขนี้เลขอะไรคะชัดดีไหมคะเสียงชัดดีไหมสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคน อ่ะพร้อมยัง พร้อมยัง ทุกคนว่าตัวนี้มาไหม ทุกคนว่าตัวนี้มาไหมคะ ทุกคนว่าตัวนี้มาไหมคะมาไหม มาบอ อ่ะหนูอยากรู้ว่า ตอนนี้มีใครชอบตัวเลขนี้หรือเปล่า กดทุกอย่างละจะให้หรือยังไม่ให้ค่ะ ไม่ให้ตอนนี้ค่ะ นะคะคนนี้หลายครั้งแล้วทั้งในกลุ่ม นะในกลุ่มก็หลายครั้งแล้วฉันจะขออนุญาตก่อนขออนุญาตไม่ดราม่านะทุกคนขออนุญาตชี้แจงนะคะ อ่ะให้อะไร ถ้าถามว่าให้อะไร ถามนะ ขออนุญาตชี้แจงนะอยากจะบอกตรงนี้นะหลายครั้งแล้วทั้งในกลุ่มนั่นนี่โน่นไปดราม่าทั้งในกลุ่มทั้งในไลฟ์สดนั่นนี่โน่นบอกไว้ก่อน นี่ไม่ใช่เทวดาเลขนี่มีเข้ามีหลุดค่ะ ตัวเลขของฉันมีเข้ามีหลุดนี่บ่แม่นเทวดาเบิ่งหน้าชัดๆดูหน้าด้วยนะไม่ใช่เทวดาและไม่ใช่อาจารย์ไม่เคยเรียกตัวเองว่าอาจารย์ตัวเลขมีเข้ามีหลุด นะ ดูปากให้ชัดเจนและก็ตั้งสติและก็ตั้งใจฟังมีแค่แนวทางเท่านั้นผู้ใดมักก็ตามหนูผู้ใดบ่มักก็กดผ่านนะคะหลายครั้งหลายคนจะมีประเด็นดราม่าว่าเฮ้ยเลขไม่มาเลขหลุดเลขไม่มานั่นนี่โน่นดราม่าเยอะเหลือเกินมีคนเดียวที่มีปัญหาบ่อยที่สุด ถึงเวลาแจกฉันแจก ถึงเวลาให้ฉันให้ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขหรือว่าเงินค่าขวัญถุงค่าอะไรก็ตาม บ่ได้ไปจุดธูปให้ไผมาเบิงเด้อบอกไว้ก่อน ไม่ได้ไปจุดธูปไม่ได้ไปขอเงินมาซื้อนะทุกสิ่งทุกอย่างซื้อเองคำนวณได้ตัวไหนซื้อเองตลอดมีเงินซื้อเองบ่มีเงินก็บ่ซื้อมักตัวใดก็ซื้อ น้องน้อยคือกันมักตัวใดก็ซื้อคันบ่มักก็บ่ซื้อ รัฐบาลงวดนี้คือกันมักตัวใดก็สิซื้อบ่มักตัวใดก็บ่ซื้อเลขอันเลขดังบ่ซื้อ บอกไว้นะ ตั้งสติแล้วก็ตั้งใจฟังด้วยนะตั้งสติตั้งใจฟังนะคะหลายครั้งแล้วกับคนคนนี้ในกลุ่มก็มีประเด็นดราม่ามีคนคนเดียวพูดนั่นนี่โน่นนู่นนี่นั่น หลายเทือแล้วเห็นหลายเทือแล้ว นี่เป็นคนไม่ใช่เทวดา ตัวเลขมันสิออกตัวใดบ่ฮู้เลยบ่ได้ไปหมุนเองบ่ได้ไปล็อกเองบ่ได้มีผัวอยู่กองสลากนะคะ ไม่ได้ไปมีผัวอยู่กองสลากนะจะได้รู้ว่าเลขมันจะออกตัวไหนนะ ทุกอย่างมีแค่แนวทางเท่านั้นฉันบ่ได้เป็นคนไปหมุนลูกบอล บางคนบ่มักฉันผิดปากฉันเป็นเดี๋ยวนี้ก็แล้วแต่ค่ะไม่บังคับจะให้มาพูดจ้าจ๋าค้าขาจะให้เป็นพระอิฐพระปูนทำไม่ได้นี่เป็นคนมีความรู้สึกมีชีวิตจิตใจ มักกะคือมักบ่มักกะคือบ่มักผู้ใดมักกะมาเบิงผู้ใดบ่มักกะกดผ่านเท่านั้นอย่าดราม่าบอกไว้ก่อน หลายเทื่อแล้วให้เว้าแน่ หนูมีสูตรการคำนวณหนูก็คำนวณให้คันมันเข้าก็ดีซ้ำใดแล้วถ้าเก่งอะไรจริงไปคำนวณเองมักตัวใดไปซื้อโลดบ่มักก็บ่ต้องมาซื้อ นะคะ มักเลขหนูก็ซื้อบ่มักก็บ่ต้องซื้อขอคนที่มักขอคนที่ตามไผบ่มักก็บ่ต้องซื้อมันมีเข้ามีหลุดฉันจะบอกให้ ทุกอย่างมีเข้ามีหลุดทุกอย่างมีเข้ามีหลุดจ้ะ นะคะทุกอย่างมีเข้ามีหลุด นะคะ บอกไว้ตรงนี้เลย ถ้าฉันฮู้ว่าเลขมันสิออกหยังฉันสิซื้อคนเดียวถ้าสิอัดซื้อคนเดียวให้มันออกแล้วฉันสิมาแบ่งให้ หั่น ฉันบ่แม่นเทวดาฉันบ่แม่นคนล็อกเลขฉันเฮ็ดบ่ได้ถ้าฉันเฮ็ดได้ฉันฮู้ว่าเลขตัวใดฉันสิเอามาประกาศเลยซื้อตัวนี้นะทุกคนค่ะ3ตัวบนซื้อตัวนี้นะ2ตัวล่างซื้อตัวนี้นะฉันจะเอามาให้เลยค่ะ คันหูเด้นะคะ เอา พูดตรงๆที่ว่าตามชมพู่ถูกดวงได้เสมอกันขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะใครชอบหนูตามหนูได้ใครชอบในปาก ผู้ใดมักหนูหนูเป็นคนตรงๆหนูตอแหลบ่เป็นด่าก็คือด่าเว้าก็คือเว้าหนูเป็นคนตรงๆปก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  สิมาให้หนูตอแหลคือคนอื่นหนูเฮ็ดบ่เป็นจ้า จะมาให้หนูตอแหลเหมือนคนอื่นหนูทำไม่เป็นคันของหนูขึ้นหนูก็ขึ้นเลย มีสะกิดนิดเดียวหนูขึ้นเลยสะกิดได้นิดเดียวหนูขึ้นเลยหนูสังเกตหลายรอบแล้ว นะคะเพราะฉะนั้น ก่อนจะพิมพ์หยังคิดคิดคิด คิดแล้วค่อยพิมพ์ออกมานะ คิดแล้วค่อยพิมพ์ออกมา เอ้ยพิมพ์ออกไปเขาสิด่ากูบอกว่าคิดก่อนพิมพ์ออกมาเขาจะด่าหรือเปล่าเขาจะนั่นนี่โน่นหรือเปล่าคิดก่อนพิมพ์ก่อนจะส่งออกมานะคะ ค่ะฉันหู้ฉันเป็นคนหมุนอันหมุนวงกลมหมุนหน่วยกลมๆนั่นฉันหู้ตัวดอยฉันจะเอามาแบ่งให้3ตัวตรงตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ2บน2หลังตัวนี้เด้อ ฮัน ทุกวันนี้ทำให้มันเข้าหลายหลายอันก็บุญแค่ไหนแล้วดีแค่ไหนแล้วดาวโจรดีแค่ไหนแล้วสามรัฐดีแค่ไหนแล้ว บางทีน้องลาวฉันก็ให้ดีแค่ไหนแล้ว บางคนเล่นสายวิ่งสายรูดมันก็มามันก็ดีแค่ไหนแล้วฉันเจาะบ่เก่งฉันเจาะบ่เก่ง นะคะ ถึงฉันบอกเก่งฉันก็พยายามใช้ความว่าพยายามนะฉันใช้ความว่าพยายามนะ ทำให้ทุกคนเพื่ออะไรล่ะคะอยากให้ทุกคนถือฉันถือทุกคนถือโอเคฉันบ่ถือทุกคนบ่ถือโอเค บ่ได้ไปบังคับบ่ได้ไปจกเงินในกระเป๋าซุมเจ้ามาซื้อเด้อซื้อเด้อซื้อเด้อว่าสั่นซื้อเด้อซื้อเด้อ ซื้อเด้อซื้อเด้อซื้อเด้อตัวนี้เด้อเอาเงินมาซื้อบ่แม่น อยากซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็แล้วแต่คันพออยากซื้อก็ตามเลยค่ะตามโอเค you know โอเค ถือว่าพูดชัดเจนแล้วนะ ถือว่าวันนี้พูดชัดเจนแล้วนะคะ แม่ชมอยากเข้ากลุ่ม จิ้มจิ้มจิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไปก่อนนะคะอ่ะตอนนี้ยอดแชร์อยู่ที่300แชร์โอ้ยโมเมนยอดแชร์อยู่ที่170แชร์ยอดแชร์น้อยมาก บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเลยไผบ่แชร์บ่เป็นหยังผู้ใดบ่กดไลค์บ่กดแชร์บ่เป็นหยังเลยค่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ไม่เป็นไรคือไม่เป็นไร นะฮะ อ่ะเดี๋ยวฉันปล่อยอันนี้ก่อน น้องชมเหนื่อยไหม <laughs> เมื่อยอยู่ค่ะ 3 4 5เมื่อยอยู่ เมื่อยอยู่ ให้46ออก45เออเลิศอ่ะมา
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
เดี๋ยวปล่อยเงินกู้ยังอยู่นี่ รวยหลายเศรษฐีมีแต่คนปล่อยเงินกู้ โฮ้ยไปปล่อยทักเงินมาบ่อยากกู้ค่ะ ดูด้วยนะคะทุกคนค่ะไอ้พวกที่มาคอมเมนต์ปล่อยเงินกู้นั่นนี่โน่นอย่าไปกดเข้าไปนะเตือนแล้วนะ ไอ้พวกที่ปล่อยเงินกู้นั่นนี่โน่นเตือนแล้วนะที่มันขึ้นตามข้อความที่มันมาเม้นตามไลฟ์สดชมเนี่ยอย่าไปกดเข้าไปอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดโดนหลอกไปหลายคนแล้วอันนี้เตือนด้วยความหวังดี เตือนด้วยความหวังดีไอ้พวกมีเงินกู้ให้ขาดนั่นนี่โน่นด่วนขาดรับอีก3คนสุดท้ายถ้าทุกคนหลงกดเข้าไปนะจะบอกให้ถ้าทุกคนหลงเชื่อไปสมัครนะคะโดนหลอกแน่นอน1,100 ล้านเปอร์เซ็นต์ โดนมาหลายคนแล้วเตือนแล้วไม่มีใครฟังอย่าเห็นแก่เงินไม่มีใครที่ไม่รู้จักมาให้คุณกู้เงินฟรีๆหรอกค่ะ หลายคนโดนไปแล้วก็เตือนกันอยู่แมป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 บอกอยู่แมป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 ค่ะบอกฟัง อยากกู้เหลือเกินอยากได้เหลือเกินเงินนี่ นะคะ กู้ทำไมไม่ได้รู้จักเขาก็จะไปปล่อยเงินกู้ได้ไงไม่ได้เขาจะมาหลอกลวง สรุปแล้วถูกหลอกเอาเงินไปจนทำแห้งบ่มีแห้งบ่มีแห้งทุกแห้งทุกถูกหลอกไปหัน เตือนเตือนนี่นี่เตือนด้วยความหวังดีได้นี่พี่ จะมีใครดีโอ้ยจะมีใครเตือนเท่าหนูหนูถามเนี่ยจะมีไผมานั่งบอกซุมเจ้าบอก นะคะนะคะ อ่ะ นะคะ ใครพร้อมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ขอสติกเกอร์ตรงลิงก์ที่หนูปักหมุด40ดวงตอนนี้มีแค่34ดวงขอสติกเกอร์ตรงลิงก์ที่หนูปักหมุด40ดวงกดเพิ่มเพื่อนไว้รอหนู นะคะนะคะนะคะ มื้อนี้ผู้ใดมักก็ตามบ่มักก็กดผ่านผู้ใดชอบตามผู้ใดบ่ชอบกดผ่านจ้ะ มาบ่นอเลขข่อยมื้อนี้มาบ่นอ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  เขียนตัวบักใหญ่บักเตไปโลด เขียนตัวใหญ่ๆ แป๊บหนึ่ง ขอให้มานะ วันนี้วันที่เท่าไหร่15 15โอ้ยทุกคนฉันว่าแล้ว45มาจากไหน ฉันว่าแล้ว45มาจากไหน รู้ไหมวันนี้อ่ะจุดธูป แล้วว่าจะเอา45มาลงน้องนอยมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว45มาแล้ว มาแล้วเรียบร้อยจุดธูปได้45มาแล้วเรียบร้อยมาออกแล้วสตาร์แล้ว เออเลิศออกไปแล้วเออเลิศ ออกไปก่อนฉันแล้วเออเลิศ เก่ง แนวทาง โอเคกดเพิ่มเพื่อนไว้รอหนู ใครชอบตามใครไม่ชอบผ่าน เมื่อวานนี่บ่มีศูนย์เนาะมื้อนี้ก็น่าจะบ่มีศูนย์นะหนูว่าหนูคิดว่าวันนี้น่าจะไม่มีศูนย์แหละว่าเสียดายเดี๋ยวมันมาออกแล้วพี่น้อง หนูจุดธูปได้ หนูว่าจะลงสีหามันบอกแล้วสตาร์แล้วแหม ขออนุญาตใช้เวลาในการคำนวณแป๊บเดียวไม่ถึง5 นาที ใครรอพิมพ์รอค่ะใครไม่รอกดผ่านค่ะใครรอพิมพ์รอใครไม่รอกดผ่านขอคนที่พิมพ์รอใครรอได้พิมพ์รอใครรอไม่ได้กดผ่านนะจ๊ะใครรอพิมพ์รอใครรอไม่ได้กดผ่าน ใครรอพิมพ์รอใครรอไม่ได้กดผ่านจ้ามือหนีผู้ใดมากก็ตามผู้ใดบ่มากก็กดผ่านเด้อ ใครชอบตามใครไม่ชอบก็กดผ่าน อ่ะวันนี้ชอบ1ใส่1ดีกว่า วันนี้ชอบ1ใส่1ดีกว่านะคะ โอ้ยพี่น้องมันมาตามแล้วสตาร์ได้บ่ วันนี้ชอบ1ขออนุญาตใส่ที่1ก่อนนะคะเป็น1อะไรถ้าเป็น1ชมชอบ1นี้ค่ะถ้าเป็น1ชมชอบ ถ้าเป็น1ชมชอบ1นี้นะ อ่ะ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าใครชอบตามใครไม่ชอบผ่านใครชอบตามได้ใครไม่ชอบผ่านโอ้ยฉันเมื่อย ฉันคือเมื่อยแท้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพี่ขอเวลา คำนวณแป๊บเดียวขอใช้ เวลาในการคำนวณน้องหน่อยแป๊บเดียวใครรอพิมพ์รอค่ะใครรอไม่ได้กดผ่านนะจ๊ะใครรอพิมพ์รอใครรอไม่ได้กดผ่านระหว่างนี้กดที่ลิงก์จิ้มที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เอ้ยกดที่ลิงก์จิ้มที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์กดที่ลิงก์ไว้รอหนู ระหว่างที่รอกดที่ลิงก์ไว้รอชมเลยค่ะพี่น้องคะ ระหว่างที่รอกดที่ลิงก์ไว้รอชมเลยนะคะระหว่างนี้อ่ะ มื้อนี้มาบอ มื้อนี้ฉันจะบอกว่ามาบอเนาะ และอ่ะฉันให้1กับ8ฉันสิให้1กับ8บ่รู้ว่ามันจะมาบอพี่น้องไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า1กับ8นะ ขอลองดูว่าจะเจาะมาหรือเปล่านะคะ1กับ8จริงๆเราต้องรอผลเฉพาะกิจนะแต่ว่าเรารอไม่ได้อะ เราต้องรอผลเฉพาะกิจนะแต่ว่าหนูรอไม่ได้หนูก็เลยมาคำนวณให้ก่อน เสียใจเมื่อวานเนี่ย เสียใจหลาย เสียใจเรื่องอะไรครับชมขา ฉันให้38 83มันไปออกเอง8อะไรนะ835บอกมันออก853หรือ835เมื่อวานเนี่ย853สลับกัน รอได้รอรอไม่ได้ก็ต้องรอเหมือนเดิม รอได้รอรอไม่ได้ก็ต้องรอฉันให้รอก็ต้องรอ โอเคนะ you know โอเค โอเคบอโอเคโอเค อ๋อมันเป็นผลของ มันเอาผลดาวโจนส์มาออกเลย ระหว่างนี้กดที่ลิงก์จิ้มที่ลิงก์ไว้รอชมเลยค่ะกดลิงก์จิ้มลิงก์ อ่ะ มื้อนี้ฉันเสียหายศูนย์เข้าไปตัวหนึ่ง ขออนุญาตใช้เวลาในการคำนวณแป๊บเดียวแป๊บเดียว รอได้ไหมล่ะ คอยได้ปะล่ะ ท้าได้บ่ล่ะ ต้องรอแหละทุกคนต้องรอหนูแหละ เอาจริงๆก็ต้องรอเหมือนเดิม นะคะ เอาจริงก็ต้องรอเหมือนเดิมนะคะใครชอบตามเนาะใครไม่ชอบก็กดผ่านนะคะ โอ้ย ตอนนี้มีความคิดว่า อยากให้เลขนี้เด้อยากให้เลขนี้อะลองดูว่ามาหรือเปล่า โอเคเรียบร้อย โอเคเรียบร้อยแล้ว โอเคเรียบร้อยนะ ตัวใหญ่ตัวบักใหญ่หนึ่ง ตัวใหญ่มากวันนี้ตัวใหญ่มากวันนี้ตัวใหญ่มาก วันนี้ตัวใหญ่มากอ่ะพร้อมยัง ใครพร้อมแล้วดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าพร้อมมาค่ะ ใครพร้อมแล้วดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมา ใครพร้อมแล้วดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาค่ะทุกคนจ๋าใครที่พร้อมแล้วรบกวนดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมานะ ใครที่พร้อมแล้วรบกวนดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าพร้อมมานะจ๊ะใครที่พร้อมแล้วรบกวนดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมา ใครที่พร้อมแล้วรบกวนดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าพร้อมเดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวชมให้ดูรัฐบาลตัวนี้ก่อน ไม่รู้ว่าจะมาได้หรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวให้ดูรัฐบาลก่อน มีใครชอบไหมคะ มีใครชอบเลขนี้ไหม มีใครชอบไหมคะมีใครชอบไหม มีใครชอบเลขนี้ไหมอ่ะมีใครชอบเลขนี้ไหมสำหรับงวดนี้งดดราม่านะคะชอบตามได้ไม่ชอบก็ไม่ต้องตามชอบตามได้ไม่ชอบผ่านนะคะมีใครชอบตัวเลข4ตัวนี้หรือเปล่าอ่ะใครชอบตัวไหนดันตัวเลขนั้นขึ้นมาชมหน่อย ใครชอบตัวเลขไหนดันตัวเลขนั้นขึ้นมาชมหน่อยค่ะนะคะใครชอบตัวเลขไหนดันตัวเลขนั้นขึ้นมาชมหน่อยค่ะนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ขอหัวใจขอหน้าว้าวรัวๆให้ชมหน่อยนะฝากกดไลค์กดแชร์ขอหัวใจขอหน้าว้าวด้วยจ้าพี่จ๋าใครชอบตัวเลขไหนดันตัวเลขนั้นขึ้นมาชมหน่อยขอให้มานะงวดนี้ขอให้มานะคะ1ตัว2ตัวก็ได้มา1ตัว2ตัวก็ได้นะคะขอบนหรือล่างก็ได้ค่ะขอบนหรือล่างก็ได้ค่ะทุกคนค่ะนะคะแนวทางเท่านั้นบางทีอาจจะไม่มาเลยก็ได้นะคะบางทีอาจจะไม่มาเลยก็ได้ค่ะนะคะใครชอบตามใครไม่ชอบผ่านใครชอบตามได้ใครไม่ชอบผ่านค่ะมีแค่แนวทางเท่านั้นนะจะเด้อพี่แค่พี่จ๋าพี่จ๋ามีแค่แนวทางมีแค่แนวทางเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นใครชอบตามใครไม่ชอบผ่านนะคะขอให้มาสักตัวมาบนหรือล่างก็ดีค่ะมาบนหรือล่างก็ได้นะคะแนวทางในสำหรับงวดนี้นะแนวทางสำหรับงวดนี้มาบนหรือล่างก็ได้ค่ะใครชอบตามใครไม่ชอบผ่านนะคะใครชอบตามใครไม่ชอบผ่านนะคะมักตัวใดตามใดบ่มักกดผ่านเด้อจะเด้อเป็นแค่แนวทางเท่านั้นบางคนบอกว่าพี่ชมขาชอบตัวนั้นค่ะชอบตัวนี้ค่ะชอบตามนะคะไม่ชอบผ่านนะ ย้ำว่าเป็นแนวทางย้ำว่าเป็นแนวทางถ้าวันไหนมันไม่มาก็จะเสียใจเสียดายกันนะคะ ถ้าวันไหนไม่มาจะเสียใจแล้วก็เสียดายกันนะคะทุกคนค่ะ เข้าใจคำว่าแนวทางเนาะพี่จ๋าแนวทางก็คือแนวทางเนาะ ขอให้มานะคะขอให้มาสัก1ตัวหรือ2ตัวก็ได้ขอให้มาสัก1ตัว2ตัวก็ได้นะคะมาบนหรือล่างก็ได้นะคะทุกคนค่ะเน้นนะมาบนหรือล่างก็ได้นะคะมักตัวหนึ่งซื้อตัวหนึ่งมัก2ตัวซื้อ2ตัวมัก3ตัวซื้อ3ตัวค่ะนะคะ มักตัวใดซื้อตัวนั้นบ่มักก็บ่ต้องซื้อคันมันถือก็สิถือคันมันบ่ถือก็คือบ่ถือเลยจ้ะนะคะ